มาเบิ่งพี่น้อง นายฮ้อยถ่าน สิไปเลยได้นี่ เอาถ่านใส่ล้อเต็มละ 20 สอบ <laughs> สองอ้ายน้องเพิ่น ท้าวน้อยกับท้าวเบิ้ล <laughs> เออ พอดี 20 สอบเต็มล้อหนึ่งนะ เตรียมไปส่งให้อ้นน้อย อ้นใหญ่ ผู้ละ 10 สอบ สองอ้ายน้องเพิ่น ให้อ้ายไปส่งให้ มาถ่านไปขายให้น้อง น้องเพิ่นโทรมาแต่เว็น เพิ่นว่า ข่อยหมดถ่านดังเลยเด้อว่า เอาถ่านมาให้ข่อยแหน่เด้อว่า พุ้นเนาะ นางอ้นก็จะได้แท็กซี่ นี่อ้นใหญ่สิเอา 20 สอบ บัดนี้อ้นน้อยก็หมดถ่านดัง ปันกันผู้ละ 10 สอบบาดนี่ สองอ้ายน้องเพิ่น ไปส่งเพิ่นเลย รถแก่ ไคอยู่ดอก ทางดีแล้วเดี๋ยวนี้ เขาแปลงทางเลย บ่กระบุบกระบับเลย ทางดีแล้ว เขาถมอันนั้นลาดยางแล้ว หนทางนะ ดีแล้ว ได้ทางแบ่งเซโนเดี๋ยวนี้ ตาเบิ้ลนั่นแหละไปส่ง ไอ้น้อยน่ะบ่เป็นขับดอก รถแบบนี้แก่นี่ไปน่ะบ่รอด ตาเบิ้ลลาวเป็น ลาวเก่งในการขับรถ แก่นั่นแก่นี่
แก่ไปไปอยู่ เวลาขี่รถมันเบรกมันไม่อยู่ มันกระทั่งไปเลย
เออ
เพราะมันน้ำหนักมันแบบว่า มันหนักเบรกบ่ได้อยู่ได้
เออ คันบ่เคยเฮ็ดบ่นั่นน่ะก็บ่ได้เด้ แม่นบ่ค่อยไป
มันหนัก มันก็คือแบบว่า ถ้าสังเกตดูรถไฟไปแล้ว หนัก แล้วมันไปดูตำอย่างมันก็หมุนไปแล้วแหละ ว่านี่บ่รถไฟมันไปตำรถ 10 ล้อ ตีปากกลางหมุนปาไปทางเลย มันยังเกี่ยวมันอยู่
บ่ได้เอาเชือกมัดบ่ เกาะใส่ในนั้นบ่ เกาะในนั้นซื่อๆ บ่
นี่แหล้ว มาเกาะไปซื่อๆ จังได๋
อะไร มันบ่หลุดบ่ แปะใส่ซื่อๆ นะ
เออ บ่มีหลุด
อะไร ก็เรียกว่าเชือกมัดติดกับอันนั้น
ใช้เวลาอันนั้นไปซื่อๆ บ่แม่นว่ามันสิแก่บืนหนัก
เออ
ว่ามันสิเชือกมัดแล้วรถจักรดึง คันบ่มีบ่อนคาตีนกันแล้วมันก็ไปเลย
เออ เอาอัน มันจะสิขี่รถนี่ไปนำกัน
โอ้ย ไปแล้ว มันก็ขี่รถมัน
ถ้าเขาว่าหัว เอาไปถ่ายคลิปมัน มันก็จะคักมันนี่นะ
เอ้า หั่น ก็เดี๋ยวว่าเจ้าสิไปนั่งรถอันนี้ไปนำกัน นางมนต์เพิ่นสิไปเล่นนำเจ๊ขาวเด้อ เพิ่นนัดกันไปเล่นเจ๊ขาวเฮือนแม่น้อยแฟมิลี่เด้อพี่น้อง
เออ นัดกัน
เลยสิไปนัดกันไปเล่น อบอุ่นกัน สังสรรค์กันเล็กน้อย
พ่อใช้กุญแจรถเด้
ดึกแล้วก็มากับอ้าย อ้ายไปหับเอามา เดี๋ยวมาก็โทรให้อ้ายไปหับ เพิ่นสิไปเล่น เจ๊ขาวมันโทรมาบางหนึ่งนี่ เพิ่นนัดกันไปเล่นเฮือนแม่น้อยแฟมิลี่ เอาไปเด้อ พี่น้องออกก่อน ไปเล่นนำเจ๊ขาว ไปเฮือนแม่น้อยแฟมิลี่ ทางนี้ก็เตรียมไปนำหลัง ทางนี้ก็ได้ ไปส่งถ่าน ส่งให้น้องเพิ่น ข้าวหอมก็มานอนนำยายเด้อพี่น้องมื้อนี้
อากาศ
นอนนำยายมื้อนี้ นอนนำแม่เฒ่า นอนนำข่อย
นอนนำน้องมะนาว
นอนนำมะนาวน้อย มื้อเช้าก็ลุกแต่เช้าเด้อ
โดย
ข้อยนอนตื่นสวย ไปนาบ่ พากันไปขุดจิอันนั้นเนาะ มื้อเนาะ ขุดกะปูเนาะ หาขุดกะปูมาป่น
อยู่นาเฮา
เห็นฮูหลายอยู่บ่ ฮูหลายบ่ ฮูกะปู
หลาย หลายๆ นี่เฮาว่าสิขุด
นาดินทรายบ่
ดินทรายหั้นแหละ
ขุดง่ายแม่นบ่
ง่าย
เออ
บ่เลิกนำ ตื้นๆ
เออ เสียมมีแล้วเนาะ อยู่เถียงนะ
มีแล้วสองอัน
เออ เอิ้นไปขุดสวยๆ เพิ่นเฮาจั่งพากันออกไป จะออกก่อนก็ได้ ก็ไปนำหลัง อันนั้นก็แปลงตั่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย แปลงตั่งตัดใหม่ จะให้มันส่ำกับตัวนั้น ตัวนี้มันสูงกว่า แล้วก็สิต่อออกไปอีก ให้มันใหญ่ส่ำตัวนั้น ตัวเพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี่ มันเป็นน้อยโพด แล้วหนังบ่เต็มก้น เฮ็ดออกอีก มันสูงโพด ตัดออก เวียกเพิ่นแปลงโต๊ะแปลงตั่ง เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่ง จะให้เพิ่นเฮ็ดหน่วยหนึ่งไปทางหลังบ้าน ไว้วางหั้นวางนี่ บ่อนล้างถ้วยนะ จะแม่นบ่หนาว แก้เสื้อลูกชายข่อยเอ้ย บ่หนาวบ่ไอ้น้อย คือแก้เสื้อ บ่หนาวบ่ ได้ยิน โอ้ย
เจ้าบ่หนาว
ลมบีดๆ อยู่หั่น บ่หนาวติ ซ้ำพัดแก้เสื้อ โอ้ บ่ว่าซั่น มันละเย็นจ่อยๆ ข่อยอยู่เทิงยังเย็นจ่อยๆ เพิ่นนี่ เพิ่นตัดออกแล้วก็เฮ็ดเพียงกับตัวนี้พี่น้องนี่เด้ เพียงกับตั่งตัวนี้ ให้มันกว้างแบบนี้ หน้านั่งนะ กว้างแบบตั่งตัวนี้ อันนี้มันแคบนี่เด้ เฮ็ดใส่ เฮ็ดขั้น เฮ็ดขั้นมันมีสองขั้น นี่ แปลงใหม่อีก เอามาแปลงใหม่อีก อันนี้ขัดแล้วก็เกลี้ยงเลยนี่นะ เอานะ คีนเจียขัดแล้วเด้นี่ เกลี้ยงแน่เลยเด้ บ่ได้ซาแล้ว นั่งสบายแล้ว อ่อน ทางนี้ก็เตรียมสิไปเด้อพี่น้อง เอาถ่านไปเด้อ ไปส่งถ่านแล้ว ส่งถ่านให้น้องเพิ่น ให้อ้นน้อยอ้นใหญ่ไปแล้ว ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่า <laughs> ไปเลย <laughs> เก่งเลย แก่แล้วถ่าน 20 สอบไป ทางนี้ก็ตอกตั่งยังบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดตั่งนั่ง สิแล้วแล้ว สิแล้วแล้ว อันนี้ แล้วเลยเนาะ อันนี้ยังจะใส่ตัวนี้เนาะ คั่นบ่อนอิง บ่อนอิง เออ เฮ็ดใหญ่ส่ำนั้นคักแหละนี่ ใส่คั่นทางกลาง บ่อนอิง บ่อนเทิง เออ เอาไม้ตัวใหญ่ใส่โลดพอดีเลย อันเดียว ใส่อันเดียวพอดีเลย ตัวนี้ คักแหละ สองอัน คัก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  คักแล้วบาดนี้ คั่นบ่อนเฮานั่งอิงพี่น้อง นั่งต้องมีบ่อนอิง หลังอิงเทิง มันจั่งมีแฮงว่าซั่นซะ เฮาได้เทิงได้อิงนะ มันบ่เมื่อย <laughs> นี่คักแล้วบาดนี้ เรียบร้อย เออ เอ้ย คักแจ๋วแจ๋ว เรียบร้อย เรียบร้อย คักเลย นั่น เออ บรรยากาศพี่น้อง อากาศเย็นเย็น อากาศพอดีมื้อนี้ บ่ฮ้อนบ่หนาว เย็นจ้อยๆ อากาศมื้อนี้
มาถ่ายทางข้างนี่
อากาศสดใส
ถ่ายทางข้างตู้
เออ คัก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  นี่ คักแล้ว งามพี่น้อง เห็นปะ เออ คัก คักเลย เออ พอดีงาม อันนี้ก็เฮ็ดใส่อันทางสั้นนี่ก็เฮ็ดใส่ ให้มันพอดีกับหน้าโต๊ะ ได้เฮ็ดซ้ำตัวนี้ ได้เฮ็ดตั่งซ้ำตัวนี้ก็พอดีได้หน่อยนี่ ซ้ำตั่งหินในทางยาวนี่เด้ นั่งทางนี้นะ พอดี ฮะ แต่ตัวนั้นแน่ ตัวนี้แน่ นั่งได้สองคน นั่นก็นั่งได้สามคน คัก คักแล้ว คักแล้ว ถ้าน้อยเฮ็ดตั่งให้นั่งพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าเฮ็ดตั่ง เฮ็ดอีกหน่วยหนึ่ง โต๊ะไปหลังบ้าน ไว้ล้างถ้วยล้างหยัง โต๊ะไปหลังบ้านนะ ม้างออกตัวน่ะ อากาศเย็นจ้อยจ้อยมื้อนี้ โอ้ย คักอีหลี โกโก้จักไปไสเนาะ ไปหาเที่ยวแล้วโกโก้นี่ ไปหลิ้นแล้ว ยังแต่เฒ่าดำน้อยเพิ่นนี่ บ่ได้ไปไสอันนี้ โอ้ ตาเพิ่นเขียวเหลือบๆ มาเบิ่งหลานข่อยนอนพี่น้อง สองน้องเอื้อยเพิ่นนอน หลับปิ้ง มานาน้อย นอนดูดเต้านม มานอนบ่ให้เอื้อยเมือเด้จ้ะ ให้เอื้อยนอนนำ เอื้อยอยากมานอนก็บ่ให้เมือ ให้เอื้อยนอนนำ มานาน่ะ เฮ็ดจั่งใด๋จ้ะ เลยนอนนำน้อง <laughs> หลับปิ้ง ติดก็ติดแท้ๆ ติดข้าวหอมนะ สิลักเมือก็สม ย่านเอื้อยลงเฮือนลงนำ เอื้อยไปไสก็ไปนำ ต้องต้อต้องต้อย ย่านเอื้อยลักเมือ ไปเอาเครื่องมาอาบน้ำอยู่เฮือน นอนนำเพิ่นเลยแหละ บ่ให้เอื้อยเมือ หลานข่อย นอนดูดเต้านมได้บ่ ดูดเต้านมได้จั่งหลับได้ กินนม เอานมให้กินกล่องหนึ่งแล้วหลับเลย